ท่านผู้ชมขณะนี้ทรงผม เด็กหญิงหนูหินมา <laughs> ทรงผมโคตรตลกเลย <laughs> อ๋อ
อหย่างอ่ะ
หนูหินอินเตอร์ทรงผม สวยอยู่หรอกลูก อันนั้นจ่าซื้อนั้นมา
เออ
จ่าหิวข้าวนี่ไง
พี่อันดามาหรือยัง
มาแล้วเพียนดามารอแล้ว
อยู่ไหน งั้นเอา iPad มา
ยี่เซละไอ้แผ่นนะ
หนูไม่ได้เป็นหนูหนูเป็นคน
ก็หนูหินไงหนูหินอินเตอร์ไงทรงผมตรงนี้แหละ
เอาของเล่นไป
หิวข้าวซื้อข้าวมากินด้วยนะ ไก่ทอดหาดใหญ่นะ
โอ้ยมันไม่ได้หาดใหญ่มันหาด ทะเลบัวแดง ร้อนตุ วันพุธหนูได้ถอดวอลเกิลด้วย
ก็ทำไม
ฝนมันตกหนักแล้วเพื่อนบอกว่าให้ถอดไอ้พวกที่มันเป็นโลหะออก
วอกเกิลมันคืออะไร มันอร่อยไหม คล้ายๆโดนัทอยู่ป่ะ
โลหะ
โอ้เป็นโลหะ โอ้จ๋านึกว่าขนมเนาะ
หนูถอดกระโปรงด้วย ดีนะหนูใส่กางเกงซ้อนมาไม่ได้เห็นกางเกงไหนหรอก
แล้วทำไมต้องให้ถอดกระโปรงอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนหนูบอกให้ถอดที่มันเป็นโลหะออกกระโปรงเพื่อนก็บอกให้เป็นโลหะ ก็เลยถอด ถอดทั้งเข็มกลัดถอดทั้ง อะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานา
อะไรเนี่ยของเล่น
ลาโตลาโต เล่น
ไปเดี๋ยวหมดหรือยังไง เดี๋ยวว่า ทรงผมไหมทรงผมหนูหินน่ะ
สั้นเลยเนี่ย
โรงเรียนไหนตัดน่ะ มึงจังมามึงไง
ไม่ปล่อยให้ยาวเลยเนี่ย
ไปกินเขากันดับแรกสู้หน่อย
อยู่ในบาร์เลยหนู